สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม StingyTheGame นะครับ และวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox นะครับทุกคน แล้ววันนี้เราก็มาอยู่ใน map Wacky Wizards อีกแล้วนะครับทุกคน วันนี้นะครับก็ได้มีอัปเดต New Quest ก็คือ quest ใหม่นั่นเองนะ ซึ่งเราจะทำ quest ก็คือเราจะทำ quest เอาหมวกสปาร์ตันนั่นเองนะทุกคน ตอนนี้ไอเทมหมวกสปาร์ตันก็มาแล้วนะ โอเค จะเป็นยังไงทุกคน เดี๋ยวเราจะไปทำ quest กันเลยนะ ตอนนี้เราทำ quest ไปนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูก่อนดีว่ามันจะเอาอะไรมั่งนะครับนะ ชิมเลยดีกว่า เอาล่ะทุกคนได้เวลาไปดู quest แล้วที่เราทำเอาไว้นะครับ อยู่ตรงนู้นเลยนะครับ อยู่ตรงยานอวกาศของอีลอนมัสนะ นี่นะครับเจอแล้วนะครับทุกคน quest นี้ โอเค เอาแหละถึงได้เวลาใส่เจ้ารูปอ่าไอเทมแล้วนะ ตอนนี้ผมได้ทำทำ quest ไปนิดนึงนะ โอเค เดี๋ยวเราใส่ไอติมเลยดีกว่า ปึ๊บใส่แล้วนะครับ เรียบร้อยโอเคต่อไปน่าจะเป็นแว่นนะโอเค เราจะเอาแว่นไปใส่เลยดีกว่านะ ไหนแว่นแว่นแว่น นี่ไงเจอแล้ว ใส่แล้วนะครับ แว่นแล้วก็อะไรเนี่ยพริกแล้วก็อะไรเนี่ย แล้วก็โอ้โหระเบิดนะโอเค โอเคต่อไประเบิดนะใส่ระเบิดไปเลย ใส่แล้วเรียบร้อยนะครับต่อไปสุดท้ายน่าจะเป็นพริกนะโอเคพริกไปเลยโอเคพริกมาแล้วนะครับใส่เข้าไปเลย เรียบร้อยนะครับได้หมวกสปาร์ตันแล้วนี่นะครับไอเทมหมวกสปาร์ตันก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปใส่ไอเทมเลยดีกว่านะครับทุกคนนะโอ้มันใส่แล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะมาผสมเลยดีกว่านะครับผมมาโอเคนะครับตอนนี้นะครับผมได้ reset ตัวแล้วนะครับก็จะได้ไอเทมมาแล้วนะครับนี่เลยใส่เข้าไปเลยนะครับไอเทมสปาร์ตันนะหมวกสปาร์ตันโอเคจะเป็นไงเรามาชิมทำนาดูซิว่าเป็นไง โอเค อ๋อมันกดคลิกด้วยนะโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยเป็นธนูอุ้ยธนูมันร่วงลงมาโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บทุกคนอุ้ยทุกคนธนูมันตกลงมาทุกคนเอื้อตายแล้วทุกคนเรียบร้อยโดนธนูยิงเข้าไป อุ้ยธนูท้องฟ้าทุกคนโอ้โหนะครับโอเคเดี๋ยวลองผสมจากเพชรดิจะเป็นไงคริสตัลผสมดินะฮะ โอเคผสมได้ทุกคนมาลองชิมไปเลยดีกว่า เฮ้ยกดที่อีกแล้วมันจะเป็นอะไรอุ้ยสายฟ้า อุ้ยกดได้ไหม อ๋อเราสามารถกดอีกอุ้ยกดกดโดน โอเคนี่นะครับโอ้โหสายฟ้าทุกคน อุ้ยเท่ว่ะโอ้โหดูดิเราสามารถเสกสายฟ้าได้และสามารถจะสร้าง damage ได้ทุกคนนะ ถ้าแบบนี้นะเราถ้าไปยิงผู้เล่นแบบนี้น่าจะตายนะครับน่าจะไม่รอดโอเคนะครับเราไปไอเทมต่อไปเลยดีกว่านะครับผมนะโอเคครับเดี๋ยวเราจะเอาหมวกสปาร์ตันใส่เข้าไปเลยแล้วก็ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาเจ้าเกลือกม้านะครับอ่ะเกลือกม้าส่วนผสมไอเทมในตำนานนะโอเคหาก่อน โอเคเกลือกม้าผสมได้ทุกคนลองหยิบโอ้ยโดนโอ้หยิบลำบากมากนะ โอเคมันจะใกล้เป็นอะไรนะฮะเรามาลองหยิบไปเลยดีกว่า โอเค อืม เฮ้ย อะไรอะ อ๋อ มีม้าอยู่ข้างหลัง โอ้โห ทุกคน อ๋อ เหมือนสัตว์เลี้ยงเลย เป็นม้านะครับทุกคนนะ โอ้โห นะครับผมนะเฮ้ย หูเท่เหมือนกันนะเนี่ยสำหรับนะ โอเค เป็นม้าตัวเล็กนะทุกคน โอเคนะ โอเค ผ่านไปนะครับส่วนผสมนี้นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาหมวกปสปาร์ตันใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ผสมเข้าไปมันจะเป็นยังไงนะทุกคนนะ โอเค ลองชิมไปเลยดีกว่านะครับผมนะ โอเค เฮ้ย โอ้โห นี่มันหมวกสปาร์ตันแขนยาวชัดๆทุกคนนะ อีกแล้ว โอ้โห นี่มันเวอร์ชันแขนยาว หมวกสปาร์ตันเวอร์ชันแขนยาวทุกคนนะ โอ้โห ดูประหลาดแปลกประหลาดไปเลยอีกนะ โอเคสำหรับแขนสปาร์ตันก็ ไปธรรมดานะ โอเคสำหรับก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะ โอเค ผ่านไปนะครับผมนะ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาหมวกสปาร์ตันผสมเข้าไปเลย แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาเท้าผสมเข้าไปเลยจะเป็นยังไงนะทุกคนนะ เออ เท้าผสมได้ทุกคน ลองมาลองชิมไปเลยดีกว่านะครับผมนะ โอเค อุ้ย อุ้ย เท้าลอยได้ โอ้โห ทุกคน ดูดิ นะครับ เท้าลอยได้นะครับ โอ้โห ดูดิ เท่นะครับ บินได้ด้วยนะ ดูทุกคน บินลง บินลง อ๋อ ตรง ตรงเท้านี่ โอ้ย เดี๋ยว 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 โดนอะไรเอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยโดน โดน โดนติดไฟ ติดไฟ เอ้ย จะตายแล้ว จะตายแล้ว reset ก่อน reset ก่อน ไม่ไหวแล้ว reset ก่อน โอเคนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ผสมเข้าไปเลยนะครับ เอาหมวกสปาร์ตันใส่เข้าไป แล้วทีนี้เราจะเอากิ้งก่าผสมเข้าไปเลยนะครับ อ่า กิ้งก่าผสมเข้าไปเลยจะเป็นยังไงทุกคนนะ อ่า ลองลองชิมเลยดีกว่านะจะเป็นยังไงทุกคนนะ โอเค อุ้ย อะไรวะเนี่ย นี่กลายเป็นมนุษย์หินไปแล้วหรอ มนุษย์ปูหรือมนุษย์หินเนี่ย โอ้โห ทุกคนตอนนี้ <laughs> เราได้กลายเป็นมนุษย์หินนะครับผม โอ้โห นะครับ โอเคนะครับ ก็ยาสูตรนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมนะ ก็จะไม่มีอะไรแล้วนะ ตอนนี้เราได้กลายเป็นหินไปเรียบร้อยแล้ว โอเค ยาก็สูตรนี้ก็ไม่มีประมาณนี้สำหรับหมวกสปาร์ตันนะครับผมนะ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนก็สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบายนะครับ เจอกันคลิปหน้าทุกคน บ๊ายบายนะครับ